ในทุกๆปีจะมีทีมเดินสายน้องใหม่เกิดขึ้นในฟุตบอลเดินสายอยู่เสมอเช่นเดียวกับซีซั่นนี้ที่มีทีมเดินสายน้องใหม่ฟอร์มแรงที่มาพร้อมกับการทำทีมที่น่าติดตามและกำลังก้าวไปสู่จุดที่แฟนฟุตบอลหลายๆคนให้ความสนใจ การทำทีมในรูปแบบกึ่งอาชีพที่หลายๆทีมยักษ์ใหญ่เลือกทำและพวกเขาก็ได้เริ่มนับหนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ทีมฟุตบอลที่จะมาสร้างแรงกระแทกให้กับฟุตบอลเดินสายให้สั่นสะเทือนอีกครั้งและนี่คือยอดทีมเดินสายน้องใหม่จากชัยภูมิสโมสรมาดามเนส MDN Fc ต้องบอกว่าฟุตบอลเดินสายเป็นอีกหนึ่งสิ่งบนโลกใบนี้ที่ทุกคนสามารถสร้างและเป็นเจ้าของทีมได้ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายวัยรุ่นหรือวัยเก่าแต่นี่คือครั้งแรกที่เจ้าของสโมสรเป็น แอล จี บี ที คิว แต่กลับชื่นชอบและมีความหลงใหลในการทำทีมฟุตบอลเดินสายก็ต้องย้อนกลับไปในจุดเริ่มต้นของทีมนี้มาดามเนสเธอเองก็เริ่มส่งแข่งขันในกีฬาวอลเลย์บอลเดินสายและทีมของพวกเขาก็ประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์มาโดยตลอดในทุกๆการแข่งขันของพวกเขาก็มักจะเป็นตัวเต็งทีมวอลเลย์บอลเดินสายอันดับต้นๆในภาคอีสานจนในครั้งหนึ่งนะครับมาดามเนสก็ได้มารับชมการแข่งขันฟุตบอลประเพณีประจำหมู่บ้านซึ่งเธอก็ได้เห็นฝีเท้าของนักเตะและการแข่งขันที่สนุกเชียร์มันสนั่นขอบสนามและด้วยเงินรางวัลในฟุตบอลเดินสายค่อนข้างที่จะมีมูลค่าสูงก็เลยทำให้เธออยากที่จะส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันจนทำให้เกิดความรักในฟุตบอลเดินสายแบบไม่รู้ตัวเธอจึงเริ่มส่งแข่งขันในรายการเล็กๆแถวบ้านลองผิดลองถูกในการทำทีมและกระแสของฟุตบอลเดินสายในรายการใหญ่มันทำให้เธออยากจะลองส่งแข่งขันในรายการเงินแสนจนในรายการใหญ่ที่พวกเขาเริ่มเดบิวต์ในครั้งแรกนั่นก็คือรายการอยุธยาโอเพ่นคัพในปีที่ผ่านมาที่ทีมในครั้งนั้นได้โค้ชใหญ่นินวงมาคุมทีมชั่วคราวซึ่งครั้งนั้นนะครับพวกเขาก็ทำผลงานทะลุเข้าไปถึงรอบแปดทีมสุดท้ายได้สำเร็จเรียกว่าเป็นน้องใหม่มามือที่น่าติดตามแต่นั่นก็ยังคงเป็นผลงานที่สโมสรอย่างไม่ค่อยพอใจมาดามเนสก็ยังคงลองผิดลองถูกมาโดยตลอดโดยใช้เหล่านักเตะสลับกันไปสลับกันมาเพื่อหาชุดที่ลงตัวที่สุดสำหรับทีมจนในต้นปี สองพันยี่สิบห้า นี้สโมสรเปิดตัวบิ๊กทมเข้ามารับหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนสร้างเสียงฮือฮาให้กับวงการเดินสายอีกครั้งที่ว่ากันว่าสโมสรมาดามเนสคือใครทำไมถึงได้เล่นใหญ่เซ็นสัญญากับโค้ชดีกรีแชมป์เงินล้านสองสมัยจนในเวลาต่อมานะครับสโมสรก็เริ่มทยอยเปิดตัวนักเตะซึ่งก็ต้องบอกว่าผู้เล่นแต่ละคนนี่ก็คือลูกน้องเก่าของบิ๊กทมสมัยคุมทีมอยู่กับสโมสรเก่าอย่าง พี บี ดี เอส มันก็ยิ่งทำให้น่าติดตามว่ารูปแบบการทำทีมของพวกเขาจะไปในรูปแบบไหนในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ที่สโมสรจะเริ่มเปิดตัวอย่างเป็นทางการและในการแข่งขันรายการเงินแสนยโสธรที่ผ่านมา MDN ได้เข้าร่วมการแข่งขันโดยใช้นักเตะที่เป็นเหล่าตัวท็อปเดินสายที่นำทัพด้วยลิงโบอาแดนธีรพงษ์และอาร์มกฤติกรลุยรายการใหญ่เพื่อสร้างรากฐานระหว่างรอทีมในช่วงพฤษภาคมนี้กับเส้นทางสุดหินที่ต้องบอกเลยว่าไม่ง่ายที่กว่าจะไปถึงรอบชิงพวกเขาผ่านรอบคัดเลือกมาด้วยขุมกำลังที่มีเพียงจำกัดในการแข่งขันวันแรกก่อนที่ในวันที่สองพวกเขาจะได้ผู้เล่นกลับมาแบบ full team ร่วมแข่งขันรอบ ยี่สิบสี่ ทีมเอาชนะทีมนำชัยอะไหล่เอ็กห้างทองรัตนพัฒน์ไปสองประตูต่อหนึ่งและในรอบ สิบสอง ทีมก็เฉือนเอาชนะทีม ที เอ็น วาย ทุ่งหนองใหญ่ เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แบบหืดจับทำให้พวกเขานะครับก้าวเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายพบกับยอดทีมดีกรีแชมป์เงินล้านสองสมัยอย่างทีมสุรรักษ์เอ็กมัธยมวิลล่าและนี่ก็เป็นอีกครั้งที่หืดจับเฉือนมัธยมวิลล่าหลับไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ทะลุเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศพบกับตัวเต็งของรายการนี้อย่างภูแพงฟาร์มเอ็กเจละเอียดที่ปราบบิ๊กทีมอย่าง ที เจ เอ็น เอส มาในรอบ ยี่ สิบสี่ ทีม แต่ครั้งนี้ก็ยังคงเป็นพวกเขานะครับที่ดับซ่าตัวเต็งไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เอาชนะแบบฝืนๆสังขารที่แสนอิดโรยเดินทางเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับทีมที่ต้องการแชมป์ใหญ่เช่นเดียวกันอย่างทีมสองเกลอฟาร์มแน่นอนว่าคู่ชิงเป็นทีมที่ต้องการความสำเร็จใหญ่ด้วยกันทั้งคู่ทำให้นี่จึงกลายเป็นคู่ชิงที่น่าสนใจที่สุดในต้นปีนี่คู่ชิงชนะเลิศรายการแจ็คคลัมเป้าโอเพ่นคัพเริ่มต้นเกมเริ่มด้วยการเล่นที่รัดกุมของทั้งคู่ที่แทบจะไม่เปิดโอกาสให้กับเกมรุกที่ดุดันของสองเกลอถูกหยุดไว้ด้วยเกมรับที่เหนียวแน่นของ เอ็ม ดี เอ็น ที่เล่นเอาแฟนบอลต่างลุ้นและหายใจไม่ทั่วท้องกับการแข่งขันที่ทันกันในทุกจังหวะและเกมก็ทำท่าเหมือนจะไปจบลงด้วยการดวลจุดโทษแต่ในนาทีสุดท้ายสองเกลอฟาร์มมาได้ประตูดับฝัน เอ็ม ดี เอ็น จากการซัดเข้าไปแบบระยำใจท้ายเกมประตูนี้เล่นทำให้ เอ็ม ดี เอ็น แทบจะหมดหวังในการกลับมาตีเสมอและเสียงนกหวีดยาวครั้งสุดท้ายของผู้ตัดสินที่หมายความว่าคู่ชิงชนะเลิศในครั้งนี้เป็นสองเกลอฟาร์มที่คว้าแชมป์ไปครองและส่งบทพระรองให้กับ เอ็ม ดี เอ็น นี่คือการแข่งขันที่พวกเขามาไกลแบบไม่มีอะไรที่น่าเสียใจการเริ่มต้นอย่างสวยงามที่ถูกยอมรับในฟุตบอลเดินสายวันนี้จะเป็นทีมน้องใหม่ที่น่าติดตามอย่างมากต่อจากวินาทีนี้ห้าพฤษภาคมนี้มันจะเป็นการเริ่มต้นอย่างเป็นทางการของพวกเขาแต่ให้จดจำไว้ว่าในครั้งหนึ่งพวกเขาได้เริ่มขีดเขียนประวัติศาสตร์ลูกหนังเดินสายโดยการเป็นพระรองในประเทศที่น่าจดจำไปแล้วและนี่คือสโมสร เอ็ม ดี เอ็น Fc